สวัสดีครับทุกคนพบกันแล้วนะครับกับผมหมอนัทจากช่อง Meetdoc นะครับช่องที่จะนำความรู้ดีๆทางการแพทย์มาเสิร์ฟทุกท่านฟังถึงบ้านนะครับใครเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะ รีวิววัคซีนไฟเซอร์นะครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์หน้านะครับ 1.5 ล้านโดสที่ได้มาเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนะจะนำ ไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงทั้งประเทศไทยนะครับ ไปฟังอะไรครับ วัคซีนไฟเซอร์นะครับเป็นวัคซีน โควิด -19 ที่ผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเป็นบริษัทยาอันดับหนึ่งของทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็ร่วมมือกับบริษัท BioNTech ที่ประเทศเยอรมันนะครับ โดย ทำการวิจัยร่วมกันเมื่อตั้งแต่ช่วงเกิดโควิดระบาดในช่วงแรกคือปลายปี 2019 ต้นปี 2020 นะครับ ทาง ทั้งสองบริษัทก็ร่วมมือวิจัยกันโดยทำการวิจัยหลักที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับจนได้ผลดีนะครับมีประสิทธิภาพสูงถึง 95% ในช่วงแรกที่ report มาว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 95% แล้วก็มีการจดนะครับการจดอย.นะครับสหรัฐอเมริกานะครับใน วันที่ 11 เดือนธันวาคมปี 2020 นะครับในเมืองไทยเองก็มีการจดอย.ในวันที่ 24 เดือนมิถุนายน 2021 นะครับ วัคซีนไฟเซอร์ที่เรารู้นะครับเป็นเทคนิค mRNA นะครับผมรีวิวสั้นๆนะครับ mRNA คือการที่ การฉีดนะครับรหัสพันธุกรรมนะครับหรือเป็นคู่มือในการสอนให้ร่างกายเราเนี่ย ผลิตสารโปรตีนนะครับขึ้นมาซึ่งโปรตีนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับโปรตีนบนหนามของเชื้อไวรัส เมื่อมีโปรตีนแปลกปลอมสุดท้ายร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อต้านมัน เรียกว่าแอนติบอดีนะครับซึ่งพอมีเชื้อไวรัสเข้ามาหน้าตาเหมือน โปรตีนที่ร่างกายเรียนรู้ไว้ ภูมิคุ้มกันที่เราสร้างไว้ก็จะเข้ามาจับทำให้เราไม่ป่วยนี่คือหลักการของ mRNA นะครับโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงต่อการใช้ เชื้อตายนะครับเชื้อที่อ่อนแรงนะครับหรือเทคนิคอื่นๆจะเชื้อเป็นเชื้อตายก็ไม่ต้องเสี่ยงเพราะว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ โปรตีนของไวรัส ไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่ต้องฉีด2เข็มนะครับห่างกัน 3-4 สัปดาห์นะครับผลข้างเคียงก็จะมีตั้งแต่ผลข้างเคียงเล็กน้อยนะครับซึ่งทุกๆวัคซีนก็มีเช่นฉีดไปเจ็บแขนฉีดไปมีไข้ต่ำๆเวียนหัววิงเวียนมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงที่เป็นจุดเด่นของ mRNA ที่ต้องตระหนักก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเรียกว่า myocarditis หรือ pericarditis นะครับ ซึ่งเหตุผลเกิดจากนะครับ มีคน นักวิทยาศาสตร์แจ้งว่าค้นพบว่านะครับ ต้นตอของอาการนี้อาจจะเกิดจากที่ บนบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจเราเนี่ยอาจจะมีสารโปรตีนนะครับที่มันใกล้เคียงกับ โปรตีนบนหนามของเชื้อไวรัส เมื่อฉีดวัคซีนเข้ามานะครับมันก็เลยสร้างแอนติบอดีไปจับกับกล้ามเนื้อหัวใจเกิดการอักเสบขึ้นนะครับอาการก็คือจะมีเรื่องของการเจ็บหน้าอกนะครับหัวใจเต้นสั่นนะครับแล้วก็มีไข้ แต่พบน้อยครับมีตัวเลขในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีรายงานที่เกิด กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย 1,194 คนนะครับเกิดจากการฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ย 342 ล้านโดส ซึ่งโอกาสเกิด จนถึงขั้นรุนแรงเสียชีวิตก็พบน้อยนะครับมีรายงานเพียง 6,340 ราย นะครับจากการฉีดวัคซีนไปทั้งหมดแล้ว 342 ล้านโดสในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คิดเป็น 0.0019% นะครับก็ ทุกๆวัคซีนย่อมมีอัตราการตายอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้ในคลิปก่อนนะครับสามารถไปดูได้ นะครับ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของวัคซีนไฟเซอร์คือเป็นวัคซีนตัวเดียวในโลกตอนนี้นะครับที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาที่สามารถฉีด ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นก็คือฉีดได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกนะครับที่เริ่มฉีดวัคซีนในเด็กก็จำเป็นต้องใช้ไฟเซอร์นะหวังว่าอย่างยิ่งว่า น้องๆนะครับนักเรียนมัธยมในบ้านเรานะครับ ก็จะ ได้รับไฟเซอร์กันภายในปีนี้เพื่อที่จะกลับไปเข้าสู่กระบวนการเรียนเป็นปกติไม่ต้อง เรียนออนไลน์นะครับแล้วก็รวมทั้งกลุ่มเสี่ยงบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังจะได้รับ ในเดือนนี้แล้วนะครับ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับยาไฟเซอร์นะครับถ้าใครสงสัยสามารถถามใต้คลิปได้นะครับผมจะมาตอบทุกคำถามนะครับถ้าข้อมูลวันนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ